สวัสดีครับทุกคน สวัสดีมิตรรักช่อง N Game ทุกคนด้วยนะครับ เราอยู่ในเกม Dream League Soccer 2025 นะครับ ห่างหายกันไม่นานนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ Dream League Soccer 2025 นะครับ คิดถึงกันไหมจ๊ะ แต่ผมมาคิดถึงกันแน่นอนนะครับ มา Day 1 สำหรับ Dream League วันนี้นะครับ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นัดสุดท้ายนะครับ เกมในลีกครับ เจอกับอาร์เซนอลนะครับ มาดู line up กันก่อนเลยจังหวะนี้นะครับ line up ก็ประมาณนี้นะทุกคน แผนเดิมนะ 4-2-1-3 นะครับ ที่แบบเปลี่ยนไปก็จะมีบรูโน่ที่เต็มแล้ว อัพไม่ได้แล้ว แล้วก็จะมีใครอีกอะ มีโรดิโก้บอเบเด้จูดนะจูดผมเต็มแค่ 90 หน้าตาประมาณนี้ โอเค เนมายัง แล้วก็โรนโด 91 แล้ว เบนซิม่า 91 นะครับ เมสซี่ 88 ซอน 90 ประมาณนี้ ไป ให้อาร์เซนอลใส่ สีแดงไปแล้วกัน เดี๋ยวเราก็ ฉลองแชมป์ด้วยชุด สีขาวนะครับ ชุดเยือนนะครับ เป็นชุดของปีนี้นะ เพิ่งโหลดเอามาใส่ ไปทางด้านของอาร์เซนอลนะครับ ก็ประมาณนี้ มาร์ติเนลลี่ ใครอีกวะ ดูชื่อไม่ได้ ดูได้แต่ตัวมันเล็กไง แล้วก็สเตอร์ลิงนะครับ ทางขวา มีจอร์จินโญ่นะครับ มีโอเดนกาตรงกลางมีฟิตรับปาเต้นะครับ แล้วก็ ลูอิส เซอรี่อ่านถูกหรือเปล่า เอาอีกแล้วปัญหาเดิมๆนะครับ แล้วก็ใครเนี่ย ตัวมันเล็กอ่ะ ไม่ถนัดนะทุกคน ขออภัยจริงๆว่ะ ผมต้องซื้อแว่นสายตาจริงๆนะเนี่ยทุกคน แล้วก็ อินาซิโอนะครับ แล้วก็เบนไวท์ผู้รักษาประตูลายา ประมาณนี้ let's go
Ah, the pressure's on them. They're the better team, but can their opponents find a weakness?
โอ้ย ขอโทษทุกคน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ
Well, let's see how the teams line up today.
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ สนาม
And this is the 11 unveiled by the home team.
ของอาร์เซนอลนะ ครับ ลืมชื่อด้วย โอ้ยเวนและตอนนี้เสียงในสนามดังมาก โอ้ โห ตายแล้ว
And let's look at the away team.
โอ้โห เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอ setting ก่อน เอ้ย เสียงผู้บรรยายดังเกินนะครับ โอเค ประมาณนี้ ขอโทษ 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 โอเค เริ่ม 15 ทีแรกครับ เกมสุดท้ายในลีกครับ ในกระดอนฝ่ายเริ่มเกมครับ บูชควาไปซ้าย บอลอยู่ที่ฮาคิมิ คิมิเห็นฮารันขยับ ถึงไหมครับจังหวะนี้ ฮารันถึงมาเปิดด้วยเอพุ่งๆมาตรงนั้นไม่มีใคร มาที่เฟอร์จิลวานได้ตั้งป้อมยิง โอ้โห ข้ามคานออกไปครับจังหวะนี้
The shot was high and over the bar. Well, he just couldn't hit the
เดี๋ยวผมขออีกทีหนึ่งนะทุกคน ขออภัยจริงๆ เสียงผู้บรรยายต้องปิดไปเลยแล้วกัน เสียงเอฟเฟกต์ลดลงนิดนึง มันลั่นเกิน นะครับ ตั้งเตะขึ้นมาครับทางด้านของอาร์เซนอล ไม่มีอะไรบอลที่ดิแคนไรท์เจอทีมเก่าเต็ง วินิสเจียมาทางนี้ให้เควินเดอะบอยตั้งป้อมยิงเรียบร้อยครับประตูขึ้นนำของเน็ตกระดอนยูไนเต็ดครับนาทีที่11ครับจากเควินเดอะบรอยฮะ โอ้โหมาถึงก็เอาเลยครับนัดสุดท้ายครับเควินเดอะบรอยฮะ ดูครับภาพช้าจังหวะนี้ครับ บริเวณ นอกกรอบเขตโทษตรงหัวกะโหลกพอดีฮะยิงด้วยขวาครับ เบียดเสาครับโอ้โหลายยาหมดสิทธิ์เซฟครับ ปาเต้ครับ ออกมาที่เซรี่หรือเปล่าขออภัยถ้าอ่านผิดอ้าวแล้วก็ไม่ดีครับอาร์เซนอลแหมต้องคืนไปตั้งที่ลายา สาดขึ้นมาไม่มีอะไรครับบอลที่ปาเต้ขึ้นหน้ามาให้มาร์ติเนลลี่เข้ากลางที่โอเดนการ์ดหยอดมาทางนี้ครับให้ เอา ไม่ดีเองครับทางด้านของเนกาดอนยูไนเต็ดครับแม่ เท้าลั่นฮะ บอลที่สเตอร์ลิงครับจังหวะนี้ สเตอร์ลิงมองเพื่อนด้านในไม่มีใครเปิดติดเองแล้วมาทางนี้โอเดการ์ดเปิดมาแล้วยังไงครับแม่ เดเคอาปล่อยบอลออกไปเลยครับ เวอร์จิลฟานไดขึ้นหน้ามาจังหวะนี้ให้โรดิโกเห็นฮาลันขยับแล้ว ถึงบอลก่อนครับฮาลันแตะหนึ่งทีแล้วฮาลัน skill มาแล้วครับแล้วยิงด้วยซ้ายเรียบร้อยฮะ แหมลูกนี้นี่พุทกัตอวอร์ดหรือเปล่าครับจังหวะนี้ต้องดูครับ ดูภาพช้าจังหวะนี้ครับฮาลัน <laughs> โชว์ครับ โอ้โหตะบันเต็มข้อล่อเต็มแข้งนะต้องดูมุมนี้ทุกคน ดูครับแล้วดูครับ ลาย่านี่คือหัวทิ่มหัวตำกิ้งเป็นลูกขนุนนะ นี่ยังไม่ได้เรียกชื่อบรูโน่เฟอร์นันด์นะเนี่ย เอามาแล้วครับ มาแล้วจังหวะนี้ ฮาลันทำช่องทำทางมาแบบนี้ก็เรียบร้อยครับ แม่ จากบรูโน่เฟอร์นันด์ครับโอ้โห บทจะได้เรียกชื่อครับ เอาแล้วอาร์เซนอลครับสติสตัง ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวจ่ายพลาดกันเองครับ มาที่ปาเต้ครับ ออกมาที่โอเดกาด พาบอลขึ้นมาเองครับทางด้านของโอเดกาดออกมาที่สเตอร์ลิง มาเข้ากรอบเขตโทษแล้วยังไม่จ่ายครับแม่ฝืนยิงเองครับ โอ้โหเพื่อนตัวไกลนี่ โวยนะครับนั่น เอายังแก้ไขกันได้ครับนิกาลอนยูไนเต็ดพาขึ้นมาเองครับ ฮาลันชีมาทางนี้มีเดอะบอยมาตรงนั้นแล้วเดอะบอยเอี้ยวตัว โรดิโก้เรียบร้อย ก่อนจบ15 นาทีแรกครับ เนกราดอนยูไนเต็ดครับหนีห่าง อาร์เซนอลครับเป็น4-0ครับ แล้วจบ45 นาทีแรกไปเลยครับจังหวะนี้ เริ่มครึ่งหลังก็แบบว่องไวครับจอร์จิโญ่ถูกเปลี่ยนตัวออกฮะแม่ ออกเป็นสเคลลี่นะชื่อ เมื่อกี้ได้อ่าน จริงจังสักทีนะครับ บอลที่ดาวิดดิเคอาฮะ ออกมาทางซ้ายให้เวนิซุเตีย มาที่เจ้าโคเซโลเดอะบอยแม่ มันไปกักกันครับจังหวะนี้ทุกคน ต้องมาตั้งที่ลายาครับอาร์เซนอล ลายาเตะทิ้งขึ้นมา ไม่มีอะไร มาทางนี้ครับให้โรดิโก้ทำทางโอ้โห เห็นว่าเพื่อนทำทางแต่ก็จ่ายไม่ดีเองครับทางของโรดิโก้ มาที่บูโน่ มาทางนี้ครับบูโน่เฟอร์นันเดสชนคานโอ้โห แม่เสียงคานนี่สนั่นเลยฮะเมื่อกี้ เปลี่ยนอีก2ครับทางด้านของอาร์เซนอลเอาทิมเบอร์ลงมา ทุ่มมาครับเจ้าซิโลมาที่วินิซิอุสจูเนียร์ คือมาที่ดิแคนไรท์มาตั้งกันที่เวอร์จิลฟานได ก็ไม่รีบครับฮากิมี่ คือมาที่ดาวิดดิเคอาครับ มาที่เวอร์จิลฟานได ขึ้นหน้ามาครับให้โรดิโก้แทงยาวๆมาให้วินิซิอุสจูเนียร์หยอดมาไม่มีอะไรครับ ทำการเปลี่ยนตัวสักครู่ ขอใช้ โรดี้นะครับแล้วก็ ให้เนย์มาร์ลงมานะครับส่วนทาง ขวาเป็น เมสซี่นะ ประมาณนี้เปลี่ยนแค่นี้ก่อน ลายาสั้นๆมาให้ อินาซิโอ มาที่โอดิกาด ออกมาให้สเตอร์ลิงนะ ยังโชว์ผลงานได้ไม่ดีครับทางด้านของฮาริมสเตอร์ลิง มาที่สเตอร์ลิงครั้งหนึ่งครับ ขึ้นหน้ามาจังหวะนี้ แม่ ทำได้ไม่ดีครับ โอ้โหแล้วทางด้านของเนก้าดันก็ไม่ดีเหมือนกัน ขึ้นหน้ามาไม่มีใครอ่ะ โอ้โหแล้วทางด้านของอาร์เซนอลนี่เล่นเหมือนนำนะครับเนี่ย มาที่ดิแคนไลท์ มาที่ฮาลันใช้ลูกยิงปล่อยจอยครับโอ้โห ไม่น่าจะได้เปลี่ยนแล้วครับจังหวะนี้ทุกคน นาทีที่ 88 แล้ว ขอเปลี่ยนสักหน่อยครับ <laughs> ให้ผู้เล่นสำรองครับลงมาสัมผัสบรรยากาศแชมป์นะ น่าจะได้แชมป์แบบสมบูรณ์ครับทางด้านของเนกาดอนยูไนเต็ดครับจังหวะนี้ 4-0 เรามาดูจังหวะนี้ก่อนครับจะมีประตูตีไข่แตกหรือเปล่า ดาวิดเคอาร์ตะปบคาบเส้นนะ เอา อะไรก็เกิดขึ้นได้ในเกม Dream League ครับทุกคน อะไรก็เกิดขึ้นได้โอ้โห จบ 90 นาทีครับแชมป์ Legendary League ปีนี้ครับเน็ตกาลาดอนยูไนเต็ดนะท่ามกลางสายฝนนะ มาดูภาพบรรยากาศชูถ้วยแชมป์ครับบูโน่เฟอร์นันเดสครับถูช่วยว่ากันชูถ้วยทุย <laughs> ไม่ได้พากนาน <coughs> ขออภัย Man of the Match ครับเป็นเออร์ลิงเบลฮาลันนะ โอเคไม่ดูโฆษณาแล้วกันนะไปเลย ก็ Global Challenge Cup ครับรอบ นัดชิงนะครับรอบ final เจอกับ แบกาโมก็คือแอตแลนตานั่นเอง สับของรางวัล ก็อันนี้ เอาจริงนะตั้งแต่เล่นมาที่ไม่ได้ทำคลิปเลย7 เดือนนะ ไม่เคยได้สักคนเพราะว่า <coughs> ทำแต่งาน <coughs> แล้วก็เล่นบ้างนะครับ แบบแต่ก็ไม่ได้เล่นทุกวันไงทุกคนพอมันกลับมาจากงานเนี้ย 2-3 ทุ่มมันเหนื่อยอ่ะทุกคนมัน คือผมไม่ได้ขับรถไปเองไงผมแบบ ในกรุงเทพอะเนาะนั่งรถเมล์อะไรเงี้ยมันก็แบบโหรถติดบ้างอะไรบ้างมันก็บางทีมันก็เพลียมันก็เหนื่อยนะ แต่ก็ ค่อยๆวางแผนกันไปนะครับจังหวะนี้ แบบ โอ้ยโปรแกรมบันทึกอันนี้ใช้โปรแกรมบันทึกของเครื่องนะไม่ใช่ ไอใช้ตัวประจำด้วย ไอตัวที่เคยใช้ประจำมันเหมือนมัน delay นิดนึงเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน เดี๋ยวไปหาวิธีก่อน มาเรามาดู transfer กันจังหวะนี้ซื้อใครได้ เซอร์บอสไลอีกแล้วเหรอ แล้วก็มี เตียนโรเมโรนะของสเปอร์กองหลังนั่นเองนะครับ 1,500 โซบอสไลซื้อไม่ได้ ถ้าซื้อได้ก็จะเป็นอันนี้นะครับซื้อมาย่อยแต่ค่อยว่ากัน top pick นะครับ กานิชาก้าเชโนโลกู อันนี้น่าจะเป็นในแชมเปี้ยนลีก ที่ผ่านมา อันนี้เดา เอาจริงอย่าว่าแต่เกมเลยบอลยังไม่ค่อยได้ดูเลยแมนยูอ่ะ โอ้โหไม่ค่อยได้ดูจริงๆทุกคนบางทีเงี้ยกลับมาเสาร์อาทิตย์นะ เลิกเร็วก็จริงนะ โอ้โหเตะ 4-5 ทุ่มไง หลับ จริง มันไม่เหมือนแต่ก่อนอ่ะตอน อยู่ที่ขอนแก่นอ่ะโหตอนนั้นแบบ ชีวิตแบบชิวๆไง อัดคลิปเสร็จปุ๊บรอดูบอลอันนี้แม่งทำงานกลับมาแม่งแบบหมดแรงอะชีวิต The Sims อะแบบ The Sims เลย ตอนไปนี่โอ้โหพลังชีวิตเต็มเปี่ยมตอนกลับมานี่แม่งโอ้โห แทบจะไม่เหลือนะครับทุกคน โอเค อันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่แบบ <coughs> ร้างช่องไปนานมาก กว่าจะกลับมา run คลิป 7 เดือน เท่าที่ดูคลิปล่าสุดของ Dream League นะครับ คลิป comeback อ่ะที่หน้าปกเป็นคำว่า comeback อ่ะ7 เดือนนะโอ้โห แล้วก็ <coughs> ไหนจะปัญหานู่นนี่นั่นด้วยนะครับ โอ้โหเจอทุกอย่างจริงๆรอบนี้ เกือบไม่ไหว แต่ก็ได้อยู่ รีบพาตัวเองกลับมาให้เร็วที่สุดนะครับแต่ก็โอ้โหกว่าจะกลับมาได้นานมากจริงๆเจอรอบนี้เข้าไปนี่คือแบบ สุดๆจริงๆขอโทษจริงๆที่ร้างช่องไปนานนะครับอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแรก Dream League แล้วกันนะครับส่วนคลิปที่ลงไปก่อนหน้านี้จะเป็นModern Style นะทุกคน โอเคก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามกันอยู่นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ ยังคอยแบบให้กำลังใจนะครับไม่ว่าจะเป็นชาว N Game แล้วก็พวก กลุ่มเพื่อนๆผมอะไรประมาณนี้นะ ขอบคุณเขาผ่านคลิปตรงนี้เลยละกันนะครับโอเคเดี๋ยวว่ากันนะครับสำหรับ Dream League Soccer 2025 นะครับคิดถึงทุกคนนะครับคิดถึงจริง จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับทุกคน See ya รักนะจุ๊บๆโคตรคิดถึงเลยว่ะ